วัสดีนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะก็มากินหมูกระทะด้วยกันนะคะ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆนะคะ น้องเดฟไม่มานะคะ ไม่หิว พี่ดอนนะคะ
มันยังมีสู
พี่เด้อผู้
มากิน
ติ้งเอายังไม่แซ่บอีกแต่มันกึ่ง
ก็หมูกระทะนะคะ
สีได้ซะ สีไปบ่ายไปนานแล้วพุ่นนะ
แล้วก็อยู่ที่บ้าน หลานนะคะ หลานสาวนะคะ แต่ว่า พี่นางนะคะเป็นคนเลี้ยง หมูกระทะวันนี้นะคะ
แล้วก็บายแล้วจ้ะมากินเลยเนาะ
ร้อยกับมิอ้อจะโม่บัดนี้
อันนี้ก็คือ ใช้ไม้ตะเกียบไม่เป็นนะคะ
ก็จะไม่ถนัดนะครับ เพราะผมจะไม่ถนัดเรื่องแบบนี้
ไม่คือปุ๋ยเคมีอะไร จะปุ๋ยเคมีเถอะในที่นะ
แค่เขายายนะคุณหยอง
เบหมดแล้วบดชิด
เบิดชิดประตู
เอาออกมาหรือติดแต่ตู
อันนี้นะบอ หนึ่งคนแมนโย
มาในตู้เย็นนะ
แมนโย
ไม่บ่าย
แมนโย ป่าน้องเดฟได้เลยนี่แต่น้องเดฟไม่มาได้น้องเดฟอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เอาน้ำมันบอก
บอก
เจโมนะสู้ไทยเจโมนะ ไม่เอากระไปมา
กินวันนี้กับพ่อ
ห่าน
เอา
เอาเลย
เอาเฮาป้ากันก็ต้องเอาเฮาลงมาที่เอาเฮาป้า
คือ เนี่ย ใช้ไม้ตะเกียบไม่เป็น เอา เอาแซบอยู่บ่ แซบอยู่บ่
เวลาเรากินส่วนรวมกับส่วนตัวก็ต้อง แยกแยะให้ได้นะครับ ถ้าเรากินส่วนตัวต้องใช้ไม้ เพื่อความสะอาด ถ้าเรากินส่วนตัว
ใช้ ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่เป็น
จะคีบออกมาแล้วก็แล้วแต่เราจะเอาอะไรยัดเข้าไปก็ได้นะครับผม
เชน้ำจะทอน
เนี่ยค่ะ น้องนโมนะคะแกบอกว่า เจ้าร้อยนะคะ บอกบอกใบหวยมาว่าเก้าสองสามนะคะ โอ้โหเก้าสองสาม
ต่อไปแค่มันคืนมันลอยแล้วระดับ
ดังมึง
เจโม่ก็คือเรียนนั่นแล้ว
ลอยเออตัวเยส
เจโม่เป็นคนอัน
พออัน แปดหนึ่งพอแปดสองมึงออตลอดเลยอันนั้นนะ
รับมา
มันตั้งหน้า
ทะเบียนเอาคนนะ
เฮ้ยวีซ่าเสร็จ
โลกคุณพ่อคุณชายอยู่ไหมเอ้ย
เอามือเจวินไปสิเลยมัน
เอานะลงทุนหลายให้เลยจังไดเก้าพัน
เก้าสิบแปดบาทจ่ายเก้าสิบแปดบาทเอ้ยพี่แม่
มันก็กินหมูกระทะใช่ไหมครับ
อืมแซ่บนะคะ
มันซื้อสี่ร้อยนี่นี่ก็ได้เก้าสิบได้เก้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
แต่ไม่ขนาดเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็คือมันจะยากหน่อย ตรงที่ว่าใช้ไม้ตะเกียบไม่ถนัดนะคะ
ต้องสูตร
ห้าหน่อยละห้าหน่อยพิเศษ
ต้องยกจาน
ขนาดธรรมดา
อื้อหือ
ฮิต
ใช่บ้านก็ไหมเขาต้มเขาเพื่อ
ค่ะก็จากมุมนั้นนะคะ
คำหนึ่งนะ
คำหนึ่งคำหนึ่ง
ก็จะ
อ๋อคำหนึ่งคือมันติด
รอนะ
คำ
เเลย
หนึ่งคำโอ้ย
ครับหลังจาก ก็จะไม่ถนัดเรื่องหมูกระทะนะครับ ผมก็จะมาเอาก้อยขมนะครับ หรือว่า สเต็กอีสานนะ
ลาบไม่มันก้อยลาบนะคะ
ทานข้าวด้วยกัน
โอ้โห ดูที่อ่า ข้าวนะ ปั้นข้าวนะคะ
ก็จะ
มันจะกินอยู่หันนั่งย่างข้าวจานเสร็จแล้วนั่งย่าง
ถ้าไม่ขมแล้วผมก็จะไม่กินนะครับผม นี่ก็ถือว่า
เนาะเร็วๆ
ใส่
จะเอ็ดหรือ
บี
อันนี้ของคำตาตี้
อุ้มกินไม่ได้แล้วบัดนี้ หั่น
เข้าจะหาได้
โอ้ยเป็นเพนเลยเด้วันนี้ สัมภาษณ์ดูยอง คุณยอง
นะครับผม
ตาสวด
ผมนะครับ
สวยสวย
สารบอกว่าคำตาสวด
มาครับ อาการอย่างนี้ผมก็จะขม
มันก็หวานอยู่แล้ว
ยอม
หอน
รอแล้วอื่นกินข้าวได้ปะ
คำหนึ่งครับ
คำที่สองคำที่สอง
อร่อยครับผม
ใหญ่กว่านี้ไหม
ไม่ลดกว่าเดิมครับผม
ใหญ่กว่านี้แน่
อืมแซ่บนะครับ
เอา วันนี้คือมีจัดคุณหยอง
นี่คำตาตีบอก
คุณเนาะ วันนี้คือมีจัดเนาะ
ก็แซ่บ
อืมเขาอุ่นแล้วเนาะเขามีฮอนแล้วเนาะ
คำหัว
แซ่บครับผม
อืม
แซ่บอีดี
แต่คนกิน
เอาอีกคำสามคำนะครับว่าต้องว่าสามคำ
สามคำแล้วมันเนี่ย
จะลด ลดปริมาณข้าวลงไปนะครับ
ลดปริมาณข้าวแล้วคุณหยอง
เนี่ยต้องเอาแบ่งนะครับ ก็ต้องเป่าด้วยนะครับผม
โอ้ย
ก็ต้องเป่าด้วย
ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ตุ้มโฮมยามแลงนะคะ
เนี่ยทางหมด
ลาบเลือดนะคะนี่ ลาบเลือดนะคะผักกระเดาแซ่บ
หยุดไม่ได้เนาะต้องเป็น
โอ้หยุดไม่ได้แล้วหนึ่งคำสองคำสามคำหยุดไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ อืมคำที่สามเอาผักกระเดาเข้าไป เอายัดแล้วนี่ ยัดแล้วนะ
คืออันบัตรที่หุ่นเว้ยเนาะอันบอก
ข้าวของ
คำตาสู้
คำตาสวดอี อีสาว
ก็แซ่บครับ
แซ่บก็กินทำไม
เป็นนาทีไปกินเนื้อย่างต่อไม่ได้เลย
โทษแล้วเนื้อย่างก็มี
ซื้อก้อยดีกว่าชมแซ่บพาแซ่บนะแต่ว่าคำตาสูด
อือหือ
โอ้โอ้สาวเลย
ตุ้มโฮมยามแลง มาทานด้วยกันนะคะ
คำใหญ่ๆตาสวดเลย
คำที่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
คำที่สามแล้วครบแล้วครับผม
โอ้เพชรแล้ววันนี้ โหยุ่งโหยองแล้ว
อันนั้นคือมันนี่เป็นตาอัน แซ่บมันเป็นตาสงสาร
เนาะ
เอาข้าวหอนพื้นเนาะ
ตาสู้ ตาก็จะดูดออกมา ตาโสดป่ะน้อง
ตาเอาเลยแล้วยังไงเขาเลยเนาะแบบ
เอาดอนน้ำอยู่พี่
ประจำเกือ เพชรนะนี่ โอ้โหสงสัยพี่เราจะเผ็ดมากนะคะ ตอนนี้
เสือเลิศกับพี่
ก็ลง
แซบฮาเลอกินกอยนะ
อ๋อ แม่ผู้ใหญ่ว่ายังไงล่ะ
ไม่ได้กินน้
คำอะไรบอกว่าแม่ผู้ใหญ่คำตาสวด
ำแซบจนตาสวด
เออบอกว่า
แซบเพิงอยู่บ่
ก็จริงครับแซ่บ แต่ว่าเผ็ด เผ็ดแล้วคำตาสวดด้วยนะ เพราะข้าวก็ร้อน ก็เลยคำตาสวดนะครับ
แซบเนาะ
ถ้าข้าวไม่ร้อนเท่าไหร่ก็จะกินได้เยอะอยู่
ก็แซบนะคะ ก็เป็นลาบเลือดนะคะ
พี่มาผิงไฟ
แล้วก็หมูกระทะนะคะ ก็ยังเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องเล็บก็ไม่ได้มานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ